ครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม กลับมาพบมาพอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับกับผมช่อง M-u-i Channel นะครับหลังจากที่ พอได้พบพ้อกันโดนพอสมควรนะครับก็เนื่องจากผมติดภารกิจนะครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับแล้วก็ รับจ้างขุดมันนะครับ ก็ เมื่อนี้นะครับเมื่อนี้ผมเลยพามา เบิ่งแปลงมันนะครับแปลงมันแปลงขยายพันธุ์ของผมเองนะครับที่ ผมปลูกมันไว้ ขยายพันธุ์ไปปลูกต่อนะครับสี่สายพันธุ์นะครับผม กามันแปลงนี้นะครับอายุสองเดือนเต็มนะครับสองเดือนเต็มนะครับปลูกตอนปลายเดือนเมษายนนะครับผม กา สองเดือนเต็มก็ให้ปุ๋ยทางใบไปแล้วนะครับสี่รอบนะครับสี่รอบนะครับแล้วก็ปุ๋ยทางดินหนึ่งรอบนะครับผม กาปุ๋ยทางดินนี่ให้เป็นสูตรยี่สิบแปดยี่สิบนะครับผม แล้วก็ น้ำหมักขี้หมูนะครับเป็นปุ๋ยทางใบนะครับ สำหรับอัตราส่วนนะครับอัตราการให้น้ำหมักขี้หมูก็ หนึ่งลิตรนะครับผสมน้ำสิบห้าลิตรนะครับผสมแอปซาแอปซาหนึ่งฝานะครับ ฉีดพ่นนะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่นะครับสิบห้าลิตรนี้ฉีดได้ หนึ่งไร่นะครับผมประมาณนะครับ กะสองไร่นะครับเนื้อที่ผมสองไร่ผมฉีดอยู่สองถังนะครับ ผมฉีดอยู่ทุกๆสิบห้าวันนะครับก็ ฉีดครบแล้วสี่รอบนะครับผม ก็จะฉีดเรื่อยๆจนกว่าจะเข้าฉีดบ่ได้นะครับผม สำหรับน้ำหมักขี้หมูนะครับ สำหรับมื้อนี้ผมพาพาพี่น้องมาเบิ่งครับการเจริญเติบโตนะครับของมันสำปะหลังนะครับ พันธุ์สี่สายพันธุ์นะครับที่ผมขยายไว้ในแปลงของผมเองนะครับ ว่า การเจริญเติบโตเป็นจังไดนะครับ หลังจากที่ ให้ปุ๋ยทางดินนะครับก็มีฝนตกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็แห้งนะครับ แล้วก็มาถิ่มช่วงอยู่พักหนึ่งนะครับ ประมาณ เกือบเกือบเกือบครึ่งเดือนนะครับถิ่มช่วงไปนะครับ ฝนแล้วก็เพิ่งเพิ่งกลับมาตกอีกสองสามมื้อที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็เลยพามาเบิ่งนะครับ การเจริญเติบโตนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตาม ลำดับเลยนะครับ ที่ผมปลูกไปนะครับ สำหรับพันธุ์แรกนะครับ พันธุ์แรกเป็นพันธุ์ระยองสิบห้านะครับ ผม ระยองสิบห้าเป็น นี่ครับผมได้มาบ่หลายนะครับ ผมได้มาแค่หนึ่งลังนะครับ ผมมาขยายต่อนะครับสำหรับระยองสิบห้านี่เน้น เน้นเอาพันธุ์เอาต้นไปขยายตัวนะครับ ผมก็เลยทำการตัดยอดนะครับ ให้เพิ่นแตกกิ่งหลายๆนะครับ ก็เบิ่งเพิ่นใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยนะครับ ก็จะแต่งกิ่งออกนะครับ เพื่อ บ่ให้ตา ขอเพิ่นยาวเกินไปนะครับ ผม สำหรับท่านที่บ่ทันได้รู้จักพันธุ์ระยองสิบห้านะครับระยองสิบห้าก็ได้มาจากการผสมเปิดนะครับ ของพันธุ์มันเกษตรศาสตร์ห้าสิบนะครับ ที่ เป็นชื่อว่าให้ผลผลิตสูงนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์แปลงดีนะครับ สำหรับพันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าสิบนะครับ มาผสมเปิดนะครับ ได้เป็นพันธุ์ระยองสิบห้าออกมานะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์ที่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ไวนะครับแปดเดือนนะครับ แล้วก็มี เปอร์เซ็นต์แปลง เฉลี่ยนะครับ เฉลี่ยทั่วประเทศนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ สำหรับระยองสิบห้านะครับก็เนื่องจากเป็นพันธุ์ใหม่นะครับแล้วก็ พันธุ์ บ่ท่านได้มีหลายนะครับ ผมก็เลยทำการเด็ดยอดนะครับ เพื่อ เพื่อให้แตกกิ่งเยอะนะครับได้พันธุ์ไปขยายตัวหลายๆนะครับนี่ครับ เด็ดทุกต้นนะครับสำหรับอัตราการเกิดเพิ่นกะเกิดดีพอสมควรนะครับ การเจริญเติบโตกะค่อนข้างที่จะดีนะครับ ความสูงนะครับ ความสูงจากพื้นดินนะครับ จากสันร่องนะครับ ต้นที่สมบูรณ์สมบูรณ์นี้ ประมาณ หกสิบนะครับหกสิบเซนนะครับ นี่ครับสำหรับระยองสิบห้านะครับค่อนข้างที่จะ ใหญ่ไวนะครับ อันนี้ก็เนื่องจากผมเด็ดยอดกับ หรือเปล่ากับบลูนะครับ เป็นพื้นดินนะครับสองเดือนนะครับ นี่นะครับสองเดือนอันนี้คือเริ่ม เริ่มที่จะแท่งหักแตก ขยายหัวแล้วนะครับ ผม หญ้าก็เริ่มเกิดนะครับสองเดือนเต็มนะครับ กับพันธุ์แรกนะครับระยองสิบห้านะครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่ไวพอสมควรนะครับ กาพันธุ์ต่อมานะครับ เป็นพันธุ์ เกษตรศาสตร์นะครับ เกษตรศาสตร์แปดสิบนะครับ เกษตรศาสตร์แปดสิบนี่ค่อนข้างที่ จะ กระแสแห้งพอสมควรนะครับในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมานะครับเพราะว่า เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับ มีความต้องการนะครับ ครับผมพันธุ์เกษตรศาสตร์แปดสิบนะครับเป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะ เป็นกระแสแห้ง นะครับพอสมควรนะครับในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมานะครับเนื่องจาก พี่น้องนะครับผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับมีความต้องการนะครับพันธุ์มันนะครับไปขยายตัวนะครับสูงนะครับเหตุให้ พันธุ์มันนะครับ เกษตรศาสตร์แปดสิบนี่บ่เพียงพอนะครับต่อความต้องการนะครับแล้วก็ เลยเหตุให้มีมิจฉาชีพนะครับหลอกขายพันธุ์นะครับ นี่หลายๆท่านนะครับที่ ซื้อพันธุ์ไปแล้วก็บอกว่าบ่แม่นพันธุ์เกษตรศาสตร์แปดสิบนะครับ นี่ครับสำหรับลักษณะคร่าวๆนะครับผมได้ลงคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับสำหรับท่านใดที่ กำลังศึกษานะครับสามารถย้อนกลับไปเบิ่งได้นะครับหรือเบิ่งจากคลิปนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งนะครับ สำหรับเกษตรศาสตร์แปดสิบนะครับ บางท่านอาจจะท่านได้รู้จักนะครับว่าได้มาจากไสนะครับ เกษตรศาสตร์แปดสิบได้มาจากพันธุ์ระยองสิบเอ็ดนะครับ ผสมกับพันธุ์เกษตรศาสตร์เจ็ดสิบห้านะครับ แล้วก็ปลูกทดลองหลายปีนะครับจนได้ เป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์แปดสิบนะครับออกมานะครับเป็นมันที่ ทนแล้งนะครับทนโรคนะครับทนแล้งทนโรคนะครับแล้วก็ให้ผลผลิตสูงเปอร์เซ็นต์แป้งสูงนะครับ สำหรับแปลงนี้ ผมปลูกอยู่ประมาณ เจ็ดแปด แถวนะครับ การเจริญเติบโตความงามนะครับ ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ ผมปลูกอยู่ระยะนะครับระยะ ระยะผมปลูกประมาณแปดสิบ แปดสิบถึงเมตรหนึ่งครับ นี่ครับเพิ่นเพิ่นใบเพิ่นจะคุ้มเกือบเกือบถึงกันแล้วนะครับนี่ครับ เพราะว่าลำต้นเพิ่นจะโค้งงอออกนะครับโค้งงอออกคุ้มดินนะครับ คุ้มดินได้ดีนะครับสำหรับพันธุ์มันเกษตรศาสตร์แปดสิบนะครับ นี่ครับ อายุสองเดือนนะครับ แต่ว่าความสูงนี่จะโบท่านได้สูงทอระยองสิบห้านะครับผมแต่ว่าเพิ่นจะ คุ้มดินดีนะครับใบเพิ่นจะแผ่ออกนะครับผม นี่ครับ กับมันเกษตรศาสตร์แปดสิบนะครับเป็นพันธุ์ที่สองนะครับที่ผมขยายไว้นะครับ เป็นพันธุ์มันแป้งนะครับ พันธุ์แป้งแต่ว่า กะพันธุ์นี่กะยังบ่ท่านในมีแพร่หลายนะครับเพราะว่ากะยังเป็นพันธุ์ใหม่นะครับ สำหรับมันเกษตรศาสตร์แปดสิบนะครับผม ฝั่งซ้ายนี่จะเป็นระยองสิบห้านะครับ ขวาจะเป็นเกษตรศาสตร์แปดสิบนะครับ เป็นความสูง การแตกพุ่มนะครับแต่ว่าระยองสิบห้านี่ผมจะ ตัดยอดนะครับผม สำหรับพันธุ์ที่สามนะครับพันธุ์ที่สามเป็น เบอร์สิบเจ็ดนะครับหรือว่าเคยูโรบุรีนะครับที่ หลายๆท่านนะครับเอิ่นกันนะครับผม แปลงนี้ผมก็ได้มาขยายไปประมาณ เจ็ดแปด ล่องคือกันนะครับ ก็ได้พันธุ์มาค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับเพราะว่าผมปลูกขยายอยู่ แปลงอยู่หน้านะครับสามล่องนะครับก็ได้มาขยายอยู่เจ็ดแปดล่องนะครับก็หลายพอสมควรนะครับแต่ว่าพันธุ์เพิ่นค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับหาเดือนนะครับ ก็ต้านทานความร้อนของแดดบ่ไหวนะครับก็ ตายไปเนี่ยนะครับ สำหรับพันธุ์เบอร์สิบเจ็ดนะครับเป็นการผสมของ พันธุ์มันนะครับ ซี เอ็ม อาร์ แปดสิบเก้า นะครับบวกกับเกษตรศาสตร์เจ็ดสิบสองนะครับที่ เอาพันธุ์ ที่มาแปดเก้าเนี่ยครับที่ให้ผลผลิตสูงนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์แปลงค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ แล้วก็การต้านทานโรคหน่อยนะครับเอามาผสมกับเกษตรศาสตร์เจ็ดสิบสองนะครับที่ มีภูมิต้านทานโรคได้ดีนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์แปลงค่อนข้างดีพอสมควรนะครับเอามาผสมกันนะครับ ก็ได้มาเป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับหรือว่าเกษตรศาสตร์ลพบุรีนะครับ ก็ จากการปลูกนะครับ จากการที่ผมปลูกก็ค่อนข้างที่จะ งามพอสมควรนะครับนี่ครับสองเดือนนะครับ สองเดือนกับเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ก็เป็นมั่นแปลงกลางๆนะครับเป็นมั่นแปลงกลางๆสำหรับเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ความสูงกับ พอๆกันนะครับกับเกษตรศาสตร์แปดสิบนะครับความสูงนะครับ นี่ครับ สำหรับเบอร์สิบเจ็ดนะครับอายุสองเดือนนะครับ นอกจากมั่นจะงามแล้วก็ยังมีหญ้านะครับหญ้าที่ เกิดขึ้นมาพร้อมกับมั่นนะครับ สำหรับการดูแลนะครับช่วงสองเดือนก็ ผมใส่เป็นวิธีการ ถอนนะครับถอน ถอนใส่ถังแล้วก็ออกไปทิ้งนอกให้นะครับ เพราะว่ากับ่ทันในหลายปันใดนะครับ เอาท่านนะครับทำนี้นะครับ นี่ครับเบอร์สิบเจ็ดนะครับ อันนี้ ค่อนข้างที่จะปลูก ทีพอสมควรนะครับระยะอยู่ประมาณหกสิบนะครับ หกสิบถึงแปดสิบนะครับ เบอร์สิบเจ็ดนะครับผม ครับผมพันธุ์ต่อมานะครับ เป็นพันธุ์ที่ผมคัดเลือกจาก แปลงของผมเองนะครับ อายุอายุทอนพันธุ์นะครับอยู่ที่แปดเดือนนะครับแล้วก็คัดเลือก ตามที่ผมได้ เฮ็ดคลิปนะครับ สำหรับท่านใดที่ท่านเบิ่งก็สามารถย้อนหลังกลับไปเบิ่งได้นะครับ การเลือก ท่อนพันธุ์ในแปลงของเจ้าของนะครับก็เป็นพันธุ์ที่ผมเลือก พันธุ์นะครับ จากแปลง แปลงนี้นะครับ แปลงไงของผมเองนะครับ นี่ครับอายุท่อนพันธุ์อยู่ที่แปดเดือนนะครับ เป็นช่วงที่พอเหมาะนะครับ ในการขยายพันธุ์นะครับก็เลยเฮ็ดให้ อัตราการเกิดนะครับของพันธุ์นี้นะครับค่อนข้างที่จะดีนะครับ ก็เป็นพันธุ์ก้านแดงนะครับ หรือว่าแดงขนตางอนนะครับแถวบ้านอื่นนะครับ หรือว่าโคนพันธุ์เก่าเพิ่นก็ เป็นระยองเจ็ดสิบสองนะครับผม ก็เป็นพันธุ์ที่ปลูกง่ายใหญ่ไว้นะครับให้ผลผลิตค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เปอร์เซ็นต์แปลงอยู่ที่กลางๆนะครับหน้าแล้งก็อยู่ประมาณยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดแล้วครับ แต่ว่าหน้าฝนนี่ค่อนข้างต่ำเนี่ยจักหน่อยนะครับ เพราะว่าเพิ่นดูดน้ำหลายนะครับ ก็หัวใหญ่นะครับ แล้วก็การเจริญเติบโต ของมันพันธุ์นี้นะครับ ผมว่าค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับ ต้นที่สมบูรณ์สมบูรณ์นี้ น่าจะเพียงข้างผมนะครับ ผมสูงร้อย ผมสูงร้อยเจ็ดสิบสี่ร้อยเจ็ดสิบสามนะครับผม เกือบเกือบจะ ถึงข้างผมนะครับนี่ครับ กับมันอายุสองเดือนนะครับ มันแดงขนตางอนนะครับก้านแดงขนตางอนนะครับ ค่อนข้างที่จะ จะเริ่มเติบโตได้ดีนะครับ ในดินทรายนะครับนี่ครับแปลงของผมนะครับ ที่ผมไปคัดเลือกมานะครับ ก็ถือว่าใหญ่ใหญ่เร็วที่สุดในบรรดาสี่พันนะครับสี่พันที่ผมขยายไว้นะครับก็ มี แดงขนตางอนนะครับ แล้วก็ระยองสิบห้านะครับ แล้วก็ เกษตรศาสตร์แปดสิบนะครับ แล้วก็เบอร์สิบเจ็ดนะครับ ที่ การเจริญเติบโต ไล่เลี่ยกันนะครับ ที่ผมขยายไว้สี่สายพันธุ์นะครับ ผม สำหรับมือนี้บ่ทันได้มีหัวให้มาเบิ่งนะครับ เพราะว่ามันยังหน่อยอยู่นะครับ หัวก็ยังสิบ่ทำในซ้ำไหนนะครับยางเกงกะประมาณนิ้วก้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตลงเรื่อยๆนะครับ ก็มี เอฟ ซี นะครับ หลายท่านนะครับ ที่สอบถามเรื่องพันธุ์มันเข้ามานะครับ ก็ช่วงนี้ช่วงนี้มีแค่ มีแค่พันธุ์นี้นะครับ มีแค่พันธุ์ การแดงขนตางอนนะครับ ที่ สามารถแบ่งแบ่งให้ เอฟ ซี ไปขยายทดลองดินได้นะครับ กับพันธุ์เบอร์สิบเจ็ดนี่ยังอ่อนนะครับยังอ่อน กับพ่ท่านอยากให้ไปขยายนะครับ เดี๋ยว การเกิดการงอกก็สิบ่ดีนะครับ กับเบอร์สิบเจ็ดแล้วก็เกษตรศาสตร์แปดสิบนะครับ เกษตรศาสตร์แปดสิบนี่ล่องติดต่อไปทาง ไร่นนทองคำเจริญนะครับ ติดต่อไปหาเสียบาทล่องเบิงนะครับเผื่อเพิ่นยังมีเหลือนะครับ สำหรับระยองสิบห้านี่ก็ติดต่อไป ทางเฟซเฟซบุ๊กลุงโยนะครับลุงโยคนทำมันนะครับก็ลองติดต่อไปลองเบิ่งนะครับสอบถามเบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นจะยังเหลือบ่นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับมักพันธุ์ใดชอบพันธุ์ใดนะครับ ก็สามารถ คอมเมนต์นะครับหรือว่าโทรมา สอบถามแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับผมหรือว่ามีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ก่อนจากกันเมื่อนี้นะครับการปลูกมันที่ดีนะครับต่อให้ปุ๋ยดีสักแค่ไหนก็บ่งามนะครับถ้าบ่ใส่ใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม M-U-I Channel นะครับขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ นี่ครับลูกไส้สูงหนึ่งเมตรสิบนะครับเบิ่งต้นมันนะครับ ท่วมหัวนะครับผมอันนี้มันสองเดือนนะครับผมกับ ก้านแดงขนตางอนนะครับผมนี่ครับ สวัสดีครับ